ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับเพจร้านมีดคมนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับเพจร้านมีดคมนะครับในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับว่าร้านมีดคมนะครับของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับก็สามารถ กดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆได้นะครับหรือช่องทาง ไลน์นะครับ คิว อาร์ Code นะครับที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับมาสั่งซื้อใน ไลน์ หรือมาสอบถามเพิ่มเติมใน ไลน์ ได้นะครับ ครับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับวันนี้เป็นในส่วนของตัวมีดนายฮ้อยนะครับใบมีดยาวเก้านิ้วนะครับ ให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับ ทั้งด้ามทั้งปอกนะครับเป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ ถักให้ด้วยหวายนะครับสวยงามนะครับ ถักหวายนะครับร้อยเข็มขัดได้นะครับตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ เรามาชมด้านในนะครับ ครับตัวนี้เป็นมีดนายฮ้อยนะครับความยาวใบมีดเก้านิ้วนะครับตัวนี้นะครับหน้ากว้างนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับตัวนี้นะครับ สันนะครับสันหนาอยู่ที่สามมิลนะครับ เซาะล่องตีลายนะครับสวยงามนะครับ สวยงามนะครับให้ชมกันชัดๆนะครับใกล้ๆทุกรูขุมขนเลยนะครับ สวยงามนะครับท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ